สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนทำบานอฟฟี่กันค่ะ เราก็มีสูตรและวิธีทำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็มาดูและลองทำกันได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็นี่เลยค่ะ บิสกิต เนยสดชนิดเค็ม ช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ วิปปิ้งครีม น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง ผงโกโก้ กล้วยหอม และวิปปิ้งครีมชนิดผง วิธีทำ เราก็จะเอาบิสกิตมาบดให้ละเอียดนะคะ ละเอียดเท่าที่จะละเอียดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาชั่งเนยสด หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วเราก็เอาไปละลายนะคะ และนี่ก็เป็นบิสกิตที่เราบดเอาไว้แล้วนะคะ เราเอาเนยไปละลายเสร็จแล้วเราก็เอามาเทใส่ในบิสกิตที่เราบดเอาไว้ แล้วเราก็คลุกให้เข้ากันนะคะ พอเราคลุกเนยกับบิสกิตจนทั่วแล้วเราก็จะมาตักใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เราจะใส่ถ้วยละสองช้อนโต๊ะค่ะ พอเราใส่จนครบแล้วเราก็จะใช้ถ้วยนะคะ ถ้วยที่เราใส่เนี่ยค่ะ เอามาวางข้างบนแล้วก็กดลงไปให้ให้บิสกิตเขาแน่นๆนะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เอามาวางซ้อนลงไปแล้วก็กด ให้เนื้อบิสกิตแน่นๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปทำในตัวของช็อกโกแลตค่ะ เราจะใช้วิปปิ้งครีม หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัม และช็อกโกแลต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เราก็จะเอาช็อกโกแลตไปตุ๋นบนเตานะคะ ตุ๋นให้เขาละลาย แล้วเราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ เวลาใส่เราก็จะต้องค่อยๆเทนะคะ แล้วเราก็จะต้องคนไปในทางเดียวกันค่ะ เราก็ค่อยๆเท ค่อยๆคนไปตลอดนะคะ เราก็จะคนจนส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็ ปิดไฟแล้วยกขึ้นมาพักให้เขาเย็นนะคะ พอเย็นแล้วเราก็จะตักใส่ในถ้วยของบิสกิตที่เราบดเอาไว้ค่ะ เราก็จะตักใส่ถ้วยละหนึ่งช้อนค่ะ ถ้วยที่เราใช้ในวันนี้ก็เป็นถ้วยขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร นะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปในถ้วยของบิสกิตครบแล้วนะคะ เราก็จะไปดูในส่วนของคาราเมลกันเลยค่ะ เราก็จะใช้เนยสดชนิดเค็ม สามสิบ กรัม เกลือครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายแดง ห้าร้อย กรัม น้ำตาลทรายขาว ห้าร้อย กรัม น้ำเปล่า หนึ่งส่วนสี่ ถ้วยตวง และวิปปิ้งครีม สามส่วนสี่ ถ้วยตวง แล้วเราก็จะเอาน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายขาว น้ำ แล้วก็เกลือ เอายกขึ้นไปตั้งไฟค่ะ เราก็จะคนให้เขา น้ำตาลละลายดี แล้วก็คนต่อไป จนเขาข้นพอสมควร เวลาที่เราคนน้ำตาลแบบนี้นะคะ เราจะต้องใช้คว่ำตะหลิวนะคะ แล้วก็คนค่ะ คนให้ถึงก้นกระทะ แล้วก็คนไปในทางเดียวกันนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะคะ เราก็จะคนและสังเกตดูว่าเขามีลักษณะเหนียวเหมือนนมข้นแล้วนะคะ เราก็จะใส่วิปปิ้งครีมลงไปค่ะ เราก็จะค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ในขณะที่เราเทวิปปิ้งครีมเราก็จะต้องคนไปด้วยนะคะ จะต้องคนตลอดเวลาห้ามหยุดเลยค่ะ ช่วงนี้เราก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ เราก็จะต้องคนไปจนกว่าส่วนผสมนี้เขาจะข้นดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ เวลาที่เราจะคนส่วนผสมอะไรที่เป็นเหนียวเหนียวและจะไหม้ได้ง่าย เราจะต้องใช้คว่ำตะหลิวนะคะ แล้วก็ต้องคนให้ถึงก้นกระทะเลยค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็ข้นใช้ได้แล้วค่ะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ พอข้นใช้ได้แล้วเราก็ปิดแก๊สเลย แล้วเราก็จะคนส่วนผสมให้เขาคลายความร้อนนิดหน่อย แล้วเราก็จะเอาเนยมาใส่ค่ะ ลักษณะของส่วนผสมที่ใช้ได้ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ตั้งไว้ให้เขาคลายความร้อนค่ะ นี่ตอนนี้ความร้อนก็คลายลงนิดหน่อยแล้ว เราก็เอาเนยมาใส่ลงไป ตอนนี้เราไม่ได้เปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวส่วนผสมนี้ยังมีความร้อนอยู่บ้าง เราก็ใส่เนยลงไปแล้วก็คนค่ะ คนให้เขาค่อยๆละลาย พอละลายหมดแล้วเราก็ตั้งพักเอาไว้เลยนะคะ พักไว้ให้เขาเย็นเลยค่ะ เราก็มาดูในส่วนของวิปปิ้งครีมที่ใช้สำหรับแต่งหน้านะคะ เราก็จะใช้วิปปิ้งครีม สี่ร้อย กรัม และน้ำเย็นจัดนะคะ เราจะใส่ลงไปกะพอว่าวิปปิ้งครีมผงนี้หมาดๆค่ะ เราก็คน คนคนดู กะใส่แค่พอหมาดๆนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่เครื่องตีค่ะ และในฐานะผู้เรียนนะคะ ต้องถือโอกาสนี้ขอบคุณบริษัท Preserve Food Specialty จำกัด ที่ได้มอบผลิตภัณฑ์ดิมมี่วิปปิ้งครีม ให้กับทางโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครอาทรสังขวัฒนะ เพื่อใช้ในการเรียนการสอนด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ และตอนนี้เราก็จะต้องตีวิปครีมนี้จนกว่าเขาจะตั้งเป็นยอดแข็งเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะไม่ใช้วิปครีมแบบผงจะใช้วิปครีมแบบที่เป็นน้ำอยู่แล้วก็ได้นะคะ และตอนนี้วิปครีมที่เราตีอยู่ในหม้อผสมนี้ก็ ตั้งเป็นยอดได้แล้วค่ะ เราก็ พักไว้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาหั่นกล้วยหอมกันค่ะ กล้วยหอมเราก็จะเลือกแบบสุกกำลังดีนะคะ ถ้าเขียวเกินไปก็อาจจะฝาด ถ้างอมเกินไปก็ อาจจะไม่อร่อยค่ะ เอาแบบว่ากำลังดีค่ะ และวิธีการหั่นก็ตามสไตล์เลยค่ะ เราอยากจะหั่นแบบไหน เราคิดว่า แบบไหนสวยเราก็หั่นได้เลยนะคะ และปริมาณก็อยู่ที่เราเหมือนกัน ถ้าเราชอบ ทานกล้วยหอมเราก็ใส่เยอะ เราเรียงกล้วยหอมลงไปในถ้วยเสร็จแล้วเราก็จะไปตักคาราเมลราดลงไปเลยค่ะ จะเยอะจะน้อยก็อยู่ที่เราชอบนะคะ ถ้าเราชอบทานหวานเราก็จะใส่เยอะได้เลย ถ้าเราไม่ชอบทานหวานเราก็จะใส่น้อยหน่อยค่ะ พอตักคาราเมลใส่ลงไปแล้วเราก็จะมาตักวิปปิ้งครีมใส่ในถุงบีบนะคะ หัวบีบที่เราจะใช้ก็มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ บีบลงไปเลยค่ะ ตามสไตล์อีกเหมือนกันนะคะ เราอยากจะแต่งแบบไหนเราก็แต่งได้เลยค่ะ แล้วพอเราแต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วเราก็จะมาใช้ผงโกโก้นะคะ ใส่กระชอนแล้วก็เอาไปโรยข้างหน้าค่ะ ก็แล้วแต่ชอบอีกเหมือนกันนะคะ ชอบเยอะก็โรยเยอะ ชอบน้อยก็โรยน้อยค่ะ และหน้าตาบานอฟฟี่ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีหน้าตาสวยงามแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆลองทำแล้วได้ผลเป็นอย่างไร หรือมีคำแนะนำอะไรก็เขียนมาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อย และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่องยาย่าศิลาด้วยค่ะ กุศลใดที่เกิดจากการทำคลิปนี้มาแบ่งปัน ขอกุศลนั้นจงสำเร็จแด่อาจารย์ผู้สอน ขอให้อาจารย์มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขในทุกวันนะคะ และคลิปต่อไปถ้าอาจารย์สอนทำอะไรเราก็จะทำคลิปและนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆอีกนะคะ และสูตรและส่วนผสมที่เราให้ไว้วันนี้เราก็ทำบานอฟฟี่ใส่ในถ้วยขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ได้ประมาณ สิบ ถ้วยค่ะ และขั้นตอนที่เพื่อนๆเห็นต่อไปนี้ก็คือขั้นตอนการเรียนบานอฟฟี่ของพวกเรานะคะ อาจจะมีหลากหลายรูปแบบ เพราะว่ามีนักเรียนหลายคนและต่างคนก็ต่างทำตามสไตล์ของตัวเองนะคะ และก็ต้องขอจบคลิปการเรียนทำบานอฟฟี่ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
Yeah.